สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำกะเพราไก่นะครับจากไมโครเวฟนะครับ วันนี้ผมไปซื้อไก่มานะครับแพ็คหนึ่งนะครับตกประมาณ1เหรียญนิดๆนะครับ แล้วก็นี่คือใบกะเพราของฝรั่งนะฮะวันนี้พอดีเราเจอนะครับ อันนี้คือกระเทียมนะครับก็1เหรียญเหมือนกันนะครับ ไม่มีหอมใหญ่นะครับจะใช้หอมแดงแทนนะครับ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำต่างๆนะครับของ กะเพราไก่นะครับ อันนี้ไก่นะครับซื้อมาจากเซมรีนะครับ320 กรัมนะฮะอันนี้ก็จะเป็นกระเทียมนะครับ1เหรียญนะครับ อันนี้ซื้อมาวันก่อนแล้วนะฮะแล้วก็อันนี้ใบโหระพานะครับของฝรั่งก็1เหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาจะทำกะเพราไก่กันนะครับ จากไมโครเวฟเนาะ เดี๋ยวไก่นะฮะอย่างที่บอกก็เอาไปล้างก่อนเนาะ ใบโหระพานี้ก็ล้างนิดนึงนะครับ พอดีซื้อมาเมื่อวานนะฮะมาใส่ตู้เย็นไว้วันนี้รู้สึกว่ามันจะช้ำนะมันอาจจะเย็นเกินไป ก็ใช้ได้อยู่นะครับ เราจะล้างนิดนึงนะครับกลิ่นก็ไม่เหมือนของบ้านเราหรอกนะฮะก็พอกินพอใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้เป็นกะเพรานะครับ ไม่มีหอมใหญ่นะฮะวันนี้ผมจะใช้หอมแดงแทนไปเลยก็แล้วกันนะครับถ้าไม่ให้มีถั่วฝักยาวก็ใส่ถั่วฝักยาวได้นะครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ก็ ใช้หอมแดงแทนนะครับวันนี้ ผมจะไม่ใช้ ก็จะมีพริกนะครับ ก็จะซอย ซอยแบบตั้งใจบ้างไม่ตั้งใจบ้างนะฮะผักนี้ก็ซอยไปเลยนะครับ ไม่ยาก อาจจะช้ำนิดนึงแต่ใช้ได้อยู่นะฮะ และอีกอันนึงที่ใช้ก็คือพริกป่น พริกที่ปั่นไว้แล้วนะฮะหรือว่าคุณจะโขลกไว้แล้วก็ได้นะครับ ส่วนกระเทียมนะครับ ผมจะใช้ไม่เยอะนะกระเทียม นะครับอันนี้ วิธีนะฮะง่ายๆ ก็ให้ติดเปลือกไฟสักหน่อยก็ได้นะครับถ้าแกะไม่หมด ไม่เป็นไรนะ นะฮะนี่คือกระเทียม สับนิดนึงนะครับ อันนี้คือไก่นะครับคุณก็ไปหั่นนะฮะ หั่นให้มันชิ้นเล็กนิดนึงนะครับแล้วก็นี้ผมจะใช้พริกนะครับพริกที่ปั่นไว้นะครับหรือโขลกไว้นะครับผสมไปด้วยนะฮะ จะช่วยทำให้มันเผ็ดอร่อยนะฮะก็ทำเหมือนทุกครั้งนะครับผมจะใช้วิธีในการที่ใส่น้ำมันพืชนะครับลงไป ในตัวไก่นะครับนิดหน่อยก่อนนะฮะ ช่วย อันนี้ผมจะใส่พร้อมกระเทียมเลยนะครับ มันจะได้ เหมือนกับเป็นการผัดกะเพราเนาะใส่พร้อมกระเทียมนะฮะแล้วก็พริก นะครับ พริกป่น เดี๋ยว โหระพาไอ้โหระกะเพราเรามาใส่ทีหลังได้นะครับนี่ผมจะใส่พร้อมกันหมดเลยนะครับอย่างนี้นะฮะ พอเข้าไมโครเวฟนะครับ ครับเข้าไมโครเวฟนะครับผมจะใช้เวลาที่3นาทีเริ่มแรกนะครับ3นาทีก่อนนะฮะ หลังจาก3นาทีนะครับ ไก่มันก็จะสุกไป1ครึ่งทางเนาะ นะครับ เดี๋ยวเราเช็คดูอีกทีนะครับ นะครับไก่มันก็จะประมาณขนาดนี้นะครับ นะครับ มันก็จะกลิ่นเหมือนกับ ตัวของผัดกะเพรานะฮะหลังจากนั้นนะครับผมจะใช้ ซีอิ๊วฝาเขียวนี่นะครับครึ่งช้อนโต๊ะ ส่วนซีอิ๊วขาวนะครับผมจะใช้1ช้อนโต๊ะนะครับ ส่วนน้ำมันหอยนะครับผมจะใช้อยู่ที่3ช้อนโต๊ะนะครับเพราะวันนี้เราปริมาณมันจะเยอะนะฮะ กว่าเมื่อวาน3ช้อนโต๊ะนะฮะ ส่วนน้ำปลานะครับผมก็จะใช้อยู่ที่ ครึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ น้ำตาลทรายนะครับเหมือนเดิมนะครับผมจะใช้อยู่ที่1ช้อนชาแค่นั้นนะครับ เราจะใส่ไม่เยอะนะฮะ หลังจากนั้นนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน เราจะใส่หอมแดงนะครับไปก่อน นะครับหอมแดง ถ้ามีหอมขาวใส่ในขณะตอนนี้เลยนะครับหอมขาว หอมแดงนะ หรือว่าถั่วฝักยาวนะใส่รอบที่2นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะเข้าไมโครเวฟนะครับอีกประมาณ3นาที นี้ครบ3นาทีนะครับเราก็มาเช็คดูก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ถือว่าไก่สุกแล้วนะครับ ถ้าจำนวนเยอะก็เพิ่มปริมาณในส่วนของ นาทีนะครับเข้าไปนะฮะแต่ถ้าเกิดทำแค่100กรัมหรือว่าประมาณ200กรัมนะครับก็ใช้เวลาประมาณไม่เกิน10นาทีน่าจะสุกนะครับ อันนี้มันก็ เหมือนสุกไปครึ่งทางแล้วนะฮะเหลืออีก เวฟไปทั้งหมดเป็น6นาทีแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวผมจะเวฟอีกประมาณ4นาทีนะให้ครบ10นาทีนะฮะอันนี้คือสำเร็จนะฮะหลังจากนั้นผมจะใส่ ตัวของ โหระพาหรือกะเพราฝรั่งก็ได้นะฮะถ้าไม่มีก็ใส่โหระพานะครับในกรณีที่เราจะใส่ในตัวของ ที่เป็น พวกถั่วฝักยาวนะฮะให้ใส่พร้อมหอมแดงหรือหอมขาวก็ได้เลยนะครับ มันก็จะได้เป็นกะเพราเนาะอันนี้ ทั้งหมดผมจะใช้เวลาในการใส่อีก1รอบนะครับ รอบสุดท้ายนี่ผมจะใช้เวลาประมาณ4นาทีนะฮะ เพราะเนื้อไก่นี่ค่อนข้างหั่นชิ้นใหญ่นิดนึงถ้าใครอยากให้ไวให้สุกไวก็หั่นชิ้นเล็กกว่านี้นิดนึงนะครับแต่พอดีผมหั่นชิ้นใหญ่เนาะมันก็เลยต้องใช้เวลานานนิดนึง คือกะเพราไก่นะครับที่ทำสำเร็จแล้วนะครับจากไมโครเวฟนะครับรสชาติโอเคนะครับ ถือว่า เหมือนกับเราผัดจากเตานะครับ ปรุงอาหารนะครับไม่จำเป็นต้องปรุงให้เข้มข้นหรือว่าเค็มหรือว่าหวานก่อนนะฮะก็ปรุงให้ขนาดรสชาติกลางๆเข้าไว้ก่อนนะครับแล้วก็ยังไงอาหารไทยนะครับเราสามารถที่จะเอามาปรุงเพิ่มได้หรือว่าเราอาจจะมีน้ำพริกน้ำปลานะครับในการที่จะกินนะคู่กันไปด้วยนะครับหรือว่าเสิร์ฟเพิ่มกันไปด้วยนะครับอันนี้ผมก็จะปรุงแบบกลางๆนะครับรับประทานได้นะครับแต่ชิมดูแล้วนะครับรสชาติถือว่าโอเคนะครับ รสชาติอร่อยนะครับสูตรนี้นะครับทำตามได้นะครับ กดไลค์นะครับ Subscribe ไว้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ